สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามทับหนึ่งทุกคนนะคะพบกับครูเอกแล้วนะคะในการเรียนออนไลน์วิชาภาษาไทยค่ะ ครั้งที่แล้วเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยการเรียนรู้ที่สี่บทที่เจ็ดความฝันเป็นจริงได้ไปแล้วนะคะ สำหรับวันนี้เราก็ยังเรียนรู้หน่วยการเรียนรู้ที่สี่ค่ะแต่จะเป็นบทที่แปดแล้วนะคะ ชื่อเรื่องว่าภูมิใจภาษาไทยของเราค่ะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะว่าในบทที่แปดเด็กๆจะต้องเรียนรู้อะไรกันบ้างค่ะไปดูกันเลยค่ะ หน่วยที่สี่นะคะค้นหาความคิดบทที่แปดเรื่องภูมิใจภาษาไทยของเราค่ะ สิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้ในบทที่แปดนะคะมีดังต่อไปนี้ค่ะ คำศัพท์และความหมายเนื้อเรื่องบทที่แปดภูมิใจภาษาไทยของเรา อ่านเสริมในโลกนี้มีอะไรเป็นไทยแท้ คำพ้องจะประกอบไปด้วยคำพ้องรูปและคำพ้องเสียงนะคะ นี่คือสิ่งที่เด็กๆจะต้องเรียนรู้ในบทที่แปดค่ะ สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับคำศัพท์และความหมายของบทที่แปดกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะไปดูกันเลยค่ะ เรื่องภูมิใจภาษาไทยของเรานะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับคำศัพท์และความหมายก็คืออ่านเพิ่มเติมความหมายนั่นเองค่ะ จะอยู่ในหนังสือภาษาพาทีนะคะหน้าหนึ่งร้อยสี่และหนึ่งร้อยห้าค่ะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้คำศัพท์พร้อมๆกันเลยนะคะไปดูกันเลยค่ะ คำแรกนะคะคำนี้อ่านว่ากรี หมายถึงกรงแข็งแหลมที่หัวกุ้งค่ะ เด็กๆสังเกตคำนี้ให้ดีนะคะ เพราะคำนี้จะเขียนเหมือนกับคำต่อไปเลยค่ะ คำนี้นะคะเขียนเหมือนคำแรกค่ะแต่จะอ่านว่ากะรี กะรีหมายถึงช้างค่ะ เด็กๆจำด้วยนะคะ ถ้ากรีจะเกี่ยวกับกุ้งค่ะ ส่วนกะรีนั่นก็คือช้างนั่นเองนะคะ เขียนเหมือนกันแต่อ่านไม่เหมือนกันค่ะเด็กๆคำต่อไปค่ะ กิจกรรมอ่านว่ากิจกรรม หมายถึงการที่ผู้เรียนปฏิบัติการอย่างใดอย่างหนึ่งเพื่อการเรียนรู้ค่ะ คำประพันธ์อ่านว่าคำประพันธ์ หมายถึงบทร้อยกรอง ดอกพุธอ่านว่าดอกพุธ หมายถึงชื่อดอกไม้ชนิดหนึ่งดอกสีขาวกลิ่นหอม ต้นว่าอ่านว่าต้นว่าหมายถึงชื่อไม้ต้นขนาดใหญ่เมื่อผลสุกมีสีม่วงดำกินได้ ทำนองสนอ อ่านว่าทำนองสนอ หมายถึงวิธีการอ่านออกเสียงอย่างไพเราะตามลีลาของบทร้อยกรอง คำนี้นะคะอ่านว่า ปักเป้า ปักเป้าหมายถึงชื่อว่าวชนิดหนึ่งค่ะ เด็กๆสังเกตคำนี้ให้ดีนะคะเพราะจะไปเขียนเหมือนกับคำต่อไปค่ะนั่นก็คือ คำว่า ปักกระเป้าอ่านว่าปักกระเป้า หมายถึงชื่อปลาทะเลชนิดหนึ่งค่ะ ถ้าปักเป้าก็คือว่าวนะคะ แต่ถ้าเป็นปักกระเป้าก็คือปลานั่นเองค่ะ เขียนเหมือนกันแต่อ่านไม่เหมือนกันนะคะเด็กๆ แปลผันอ่านว่าแปลผัน หมายถึงเปลี่ยนแปลงไปกลับกลายไป คำนี้อ่านได้สองแบบนะคะแบบแรกค่ะพระธรรมเทศนา แบบที่สองค่ะพระธรรมเทศนา ฝึกอ่านใหม่นะคะ พระธรรมเทศนาหรือพระธรรมเทศนาแปลว่าการแสดงธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าค่ะ คำนี้นะคะคำแรกจะอ่านว่าเพลาค่ะเด็กๆหมายถึงการคราวหรือก็คือเวลานั่นเองค่ะ ส่วนคำนี้นะคะเขียนเหมือนคำแรกเลยค่ะ แต่เราจะอ่านว่าเพลานะคะเด็กๆ เพลาหมายถึงแกนสำหรับสอดในดุมรถหรือเกวียนค่ะ เขียนเหมือนกันแต่อ่านไม่เหมือนกันอีกแล้วนะคะเด็กๆ มุยอ่านว่ามุย หมายถึงอาการที่ยิ้มไม่ออกเพราะไม่พอใจเช่นหน้ามุย รัฐบาลอ่านว่ารัฐบาล หมายถึงองค์กรปกครองประเทศคณะบุคคลที่มีอำนาจบริหารปกครองประเทศ วันพระอ่านว่าวันพระ หมายถึงวันประชุมถือศีลฟังธรรมของผู้นับถือพระพุทธศาสนาเดือนหนึ่งมีวันพระสี่วันคือวันขึ้นแปดค่ำขึ้นสิบห้าค่ำแรมแปดค่ำและแรมสิบห้าค่ำยกเว้นบางเดือนเป็นแรมสิบสี่ค่ำนะคะ ศักดิ์ศรีอ่านว่าศักดิ์ศรีหมายถึงเกียรติศักดิ์ คำนี้นะคะคำแรกเราจะอ่านว่าเสลาค่ะเด็กๆ เสลาหมายถึงภูเขาและหินค่ะ เด็กๆดูคำต่อไปให้ดีนะคะจะเขียนเหมือนกันแต่อ่านไม่เหมือนกันค่ะ คำนี้นะคะเราจะอ่านว่าสลาค่ะเด็กๆสลาหมายถึงชื่อต้นไม้ชนิดหนึ่งใบมีขนดอกสีขาวออกเป็นช่อใหญ่ตามปลายกิ่งค่ะ แห่แหน อ่านว่าแห่แหน หมายถึงห้อมล้อมระวังกันไปเป็นกระบวนค่ะ คำต่อไปนะคะ แหน อ่านว่าแหน หมายถึงชื่อไม้น้ำชนิดหนึ่งใบเล็กกลมลอยอยู่ตามน้ำนิ่ง มักใช้คู่กับจอกว่าจอกแหน จอกเป็นชื่อไม้น้ำชนิดหนึ่งลอยอยู่บนผิวน้ำไม่มีลำต้นมีแต่รากเป็นกลุ่มใหญ่ใบเป็นสีเขียวสดซ้อนๆกันเป็นกลุ่มค่ะ นี่คือคำศัพท์และความหมายของบทที่แปด ภูมิใจภาษาไทยของเรานะคะ เด็กๆได้เรียนรู้คำศัพท์และความหมายจาก PowerPoint ที่คุณครูให้เรียนรู้ไปแล้วนะคะ ต่อไปค่ะคุณครูเอมีคลิปความรู้เกี่ยวกับคำศัพท์และความหมายของบทที่แปดจะให้เด็กๆได้ทบทวนเพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้จากคลิปความรู้พร้อมๆกันเลยค่ะไปดูกันเลยนะคะ
คำแรกนะคะ กรออีกรี อ่านว่ากรีนะคะ กรีมีความหมายว่าโครงแข็งแหลมที่หัวกุ้ง นี่ก็คือลักษณะของกรีนะคะ เป็นแบบนี้เห็นไหมคะ โครงแข็งแหลมที่หัวกุ้ง เรียกว่ากรีค่ะ ส่วนคำต่อมาค่ะนักเรียน เอ๊ะ เป็นคำที่เขียนเหมือนกันเลย แต่ว่าอ่านต่างกันนะคะ มาดูคำนี้อ่านว่าอะไรค่ะ คำนี้อ่านว่ากะรี กะรีมีความหมายว่าช้างค่ะ คำสองคำนี้เรียกว่าคำพ้องรูปนะคะ พ้องรูปรูปเหมือน เดี๋ยวเราจะไปเรียนอีกทีในคำพ้องรูปพ้องเสียงค่ะนักเรียน ต่อมาค่ะ สังเกตภาพนี้นะคะ เห็นไหมเอ่ยว่าเขากำลังทำอะไรอยู่ ลองทายดูซิ เขากำลังทำกิจกรรมวันภาษาไทยนะคะ คำศัพท์คำต่อมาของเราก็คือคำว่า กิจกรรม อ่านว่ากิจกรรม กิจกรรมมีความหมายว่าการที่ผู้เรียน กิจกรรมก็คือการที่ผู้เรียนปฏิบัติการอย่างใดอย่างหนึ่งเพื่อการเรียนรู้ค่ะ ยกตัวอย่างประโยคเช่น นักเรียนชั้นป สาม กำลังทำกิจกรรมภาษาไทย ต่อมาค่ะนักเรียนยังจำได้ไหมเอ่ยที่เราแต่งกลอนสี่ไป คำศัพท์คำต่อมาของเรานะคะก็คือคำว่า คำประพันธ์ค่ะ คำประพันธ์อ่านว่าคำประพันธ์ มีความหมายว่าบทร้อยกรองค่ะ กลอนสี่ที่เราแต่งไปก็เรียกว่าเป็นคำประพันธ์ชนิดหนึ่งนะคะ คำต่อมาค่ะนักเรียน ดอกพุธ อ่านว่าดอกพุธ ดอกพุธก็คือดอกไม้ชนิดหนึ่ง ดอกสีขาวกลิ่นหอมนะคะ อันนี้เป็นรูปของดอกพุธ ยกตัวอย่างประโยคเช่น คุณย่านำดอกพุธไปไหว้พระเป็นต้นค่ะ คำต่อมาค่ะนักเรียน ตอโอนอตนไม่โทต้น หอนำวออาหวาไม่โทว่า อ่านว่าต้นว่า ต้นว่าก็คือต้นไม้ขนาดใหญ่เมื่อผลสุกจะมีสีม่วงดำแล้วก็สามารถกินได้ นี่นะคะเป็นรูปของต้นว่าค่ะ เห็นไหมคะ ผลสีม่วง สามารถกินได้นะคะ รสชาติจะหวานหวานแล้วก็ฝาดฝาดนิดนึงนะคะ ต่อมาค่ะนักเรียน ทำนองสนอ อ่านว่าทำนองสนอ ทออำทำนอองอนอง สนออสนอนะคะ ทำนองสนอก็คือวิธีการอ่านออกเสียงอย่างไพเราะตามลีลาของบทร้อยกรอง เช่น นักเรียนชั้นป สาม อ่านทำนองสนอในบทประพันธ์เด็กน้อยได้อย่างไพเราะ ที่พวกเราอ่านทำนองสนอเด็กน้อยใช่ไหมคะ บทประพันธ์เด็กน้อย แล้วก็วิชาหนาเจ้ายังจำกันได้ใช่ไหมคะ ยังท่องกันอยู่หรือเปล่าเอ่ย คำต่อไปเลยค่ะนักเรียน คำนี้ค่ะ คำว่าปักเป้า อ่านว่าปักเป้า คำต่อมาค่ะ เขียนเหมือนกันเลย เขียนเหมือนกันเป็นคำพ้องรูปนะคะ คำนี้อ่านว่าปักกระเป้า เวลาที่นักเรียนจะอ่านคำพ้องรูป นักเรียนต้องดูความหมายค่ะ แล้วก็ดูข้อความอื่นๆประกอบด้วย ว่าคำที่เขียนไว้อ่านว่าอะไร นักเรียนถึงจะอ่านถูกต้อง เช่น คำนี้นะคะ มีความหมายว่าว่าวชนิดหนึ่ง ส่วนคำที่สองค่ะนักเรียน มีความหมายว่าปลาทะเลชนิดหนึ่ง ยกตัวอย่างประโยคเช่น ฉันไปทะเล เห็นปลาปักกระเป้า เป็นต้น เพราะฉะนั้นนักเรียนดูดีๆนะคะว่าคำแต่ละคำอ่านว่าอย่างไร ต้องดูที่ความหมายแล้วก็ข้อความอื่นๆประกอบด้วยจึงจะอ่านได้อย่างถูกต้องค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเรียนอีกทีนึงในคำพ้องรูปนะคะ คำต่อมาค่ะนักเรียน ปรแอแปรเพาะอะนอผันอ่านว่าแปรผัน แปรผันมีความหมายว่าเปลี่ยนแปลงไปกลับกลายไป เช่น สภาพอากาศในปัจจุบันแปรผันไปเป็นอย่างมาก ก็คือสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงไป หรือคุณแม่รักฉันไม่แปรผันไป ก็คือความรักที่คุณแม่มีต่อเราไม่เปลี่ยนแปลงไปเลยนะคะ ต่อมาค่ะ พระธรรมเทศนา หรือพระธรรมเทศนา คำนี้นะคะอ่านได้สองแบบ พระธรรมเทศนาก็ได้ หรือพระธรรมเทศนาก็ได้ มีความหมายว่าการแสดงธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าค่ะ ต่อมาค่ะนักเรียนสังเกตที่รูปนะคะ คุณครูจะบอกว่าสองคำนี้เป็นคำที่เขียนเหมือนกัน เป็นคำพ้องรูปนะคะ คำแรกอ่านว่าเพลาค่ะ พอเอเพลออาลา ส่วนคำที่สองอ่านว่าเพลา พอลอเอาเพลา เพลามีความหมายว่าการหรือคราว เช่น เพลาเช้า เพลาเย็น ส่วนเพลาก็คือแกนสำหรับสอดในดุมรถหรือดุมเกวียน เหมือนในรูปนะคะ เขาเรียกว่าเพลาค่ะ คำต่อมาค่ะนักเรียนสังเกตเด็กผู้หญิงคนนี้นะคะ เขากำลังทำหน้ามุย คำศัพท์ของเราก็คือคำว่ามุย มออุยอมุยไม่เอกมุย อ่านว่ามุย มุยมีความหมายว่าอาการที่ยิ้มไม่ออกเพราะไม่พอใจ เช่น หน้ามุย ยกตัวอย่างประโยคเช่น หมีภูรู้สึกไม่พอใจ ที่ไม่ได้กินไอติมจนหน้ามุย คำต่อมาค่ะนักเรียน รัฐบาล อ่านว่ารัฐบาล รัฐบาลก็คือองค์กรปกครองประเทศ หรือคณะบุคลากรที่มีอำนาจบริหารปกครองประเทศค่ะ คำต่อมาเลยนะคะ สังเกตดูจากภาพค่ะนักเรียน เวลาที่เราไปไหว้พระทำบุญ ส่วนใหญ่เนี่ยเราไปทำกันในวันพระ คำศัพท์ต่อมาของเราก็คือคำว่าวันพระ วออ่านวันพอรออะพระ อ่านว่าวันพระ วันพระมีความหมายว่าวันประชุมถือศีลฟังธรรมของผู้นับถือพระพุทธศาสนา ซึ่งเดือนหนึ่งจะมีวันพระสี่วัน คือวันขึ้นแปดค่ำ ขึ้นสิบห้าค่ำ แรมแปดค่ำ แล้วก็แรมสิบห้าค่ำค่ะ คำต่อมาค่ะ คำว่าศักดิ์ศรี อ่านว่าศักดิ์ศรี ศักดิ์ศรีมีความหมายว่าเกียรติศักดิ์หรือความภูมิใจในตนเอง เช่น เราต้องมีศักดิ์ศรีในตนเอง ไม่ลอกการบ้าน ไม่ลอกข้อสอบเพื่อนนะคะ ต่อมาค่ะ สำเนียง สออำสามนอเอียงงอเนียง อ่านว่าสำเนียงค่ะ สำเนียงมีความหมายว่าเสียงหรือน้ำเสียง เช่น นักเรียนอ่านทำนองเสนาะด้วยสำเนียงที่ไพเราะก็คือนักเรียนอ่านทำนองเสนาะด้วยน้ำเสียงที่ไพเราะนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะนักเรียนคำสองคำนี้ รูปสองรูปนี้นะคะ เขียนเหมือนกันอีกแล้วค่ะ เป็นคำพ้องรูป คำแรกนะคะ อ่านว่าเสลาค่ะ สอเอเสลออาลา อ่านว่าเสลา ส่วนคำที่สองนะคะ อ่านว่าสลา สลอเอาสลา เสลามีความหมายว่าภูเขาหรือหิน ส่วนสลาเป็นชื่อต้นไม้ชนิดหนึ่งค่ะนักเรียนคะ คุณครูย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะลูก เวลาที่เราจะอ่านคำพ้องรูปได้อย่างถูกต้องนั้น เราจะต้องดูดีๆว่าคำนั้นมีความหมายว่าอะไรนะคะ คำต่อมาค่ะนักเรียนคำว่าแห่แหนหอแอแห่ไม่เอกแห่หอแอนอแหนนะคะอ่านว่าแห่แหนแห่แหนก็คือห้อมล้อมระวังกันไปเป็นขบวนเช่นผู้คนกำลังแห่แหนไปซื้อของลดราคาเป็นต้นค่ะและคำสุดท้ายของเราในวันนี้นะคะคำว่า แหนค่ะหอนำนอแอแหนอ่านว่าแหนนะคะแหนก็คือ ชื่อไม้น้ำชนิดหนึ่งใบเล็กกลมลอยอยู่ตามรัฐบาล วันพระ ศักดิ์ศรี สำเนียง สลาหรือเสลาเป็นคำพ้องรูปอีกแล้วนะคะถ้ามีความหมายว่าภูเขาหรือหินจะอ่านว่าเสลาแต่ถ้าเป็นชื่อต้นไม้ชนิดหนึ่งอ่านว่าสลาค่ะ แห่แหน และคำสุดท้ายแหนค่ะ คราวนี้มาลองฝึกอ่านประโยคกันนะคะนักเรียน อ่านไปพร้อมๆกันนะคะประโยคละสองรอบตู้อ่านทำนองเสนาะได้ไพเราะมาก อีกครั้งหนึ่งค่ะตู้อ่านทำนองเสนาะได้ไพเราะมาก ต่อมาค่ะนักเรียนร่วมกันทำกิจกรรมที่โรงเรียนอีกครั้งหนึ่งนะคะ นักเรียนร่วมกันทำกิจกรรมที่โรงเรียน ประโยคต่อมาค่ะศักดิ์ศรีความเป็นไทยอย่าให้ใครดูหมิ่น อีกรอบนะคะศักดิ์ศรีความเป็นไทยอย่าให้ใครดูหมิ่น ประโยคต่อมาค่ะทุกวันพระจะมีการแสดงพระธรรมเทศนาในวัด หรืออ่านว่าพระธรรมพระธรรมเทศนาก็ได้นะคะ ทุกวันพระจะมีการแสดงพระธรรมเทศนาในวัด รัฐบาลเชิญชวนให้ทุกคนช่วยกันประหยัดน้ำประหยัดไฟ อีกรอบหนึ่งนะคะ รัฐบาลเชิญชวนให้ทุกคนช่วยกันประหยัดน้ำประหยัดไฟ และประโยคสุดท้ายค่ะโอส่งคำประพันธ์เข้าประกวดเนื่องในวันภาษาไทยแห่งชาติ โอส่งคำประพันธ์เข้าประกวดเนื่องในวันภาษาไทยแห่งชาติ
เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับคำศัพท์และความหมายของบทที่แปดไปหมดแล้วนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูเอก็มีใบงานจะให้เด็กๆได้ทำด้วยค่ะเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างใบงานพร้อมๆกันเลยนะคะไปดูกันเลยค่ะ สำหรับใบงานที่คุณครูเอจะให้เด็กๆทำในวันนี้นะคะจะอยู่ในแบบฝึกเสริมทักษะภาษาไทยหน่วยที่สี่หน้าที่ยี่สิบห้าและยี่สิบหกค่ะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของแต่ละหน้ากันเลยนะคะ เริ่มจากหน้าที่ยี่สิบห้าก่อนนะคะ คำชี้แจงค่ะ จงเขียนคำอ่านของคำศัพท์ที่กำหนดให้นะคะ เดี๋ยวเรามาฝึกอ่านคำศัพท์พร้อมๆกันนะคะ สระโอ พระพุทธรูป พระธรรมเทศนาหรือพระธรรมเทศนา วันเสาร์ ต้นหญ้า กรีกุ้ง เกียรติ ควาน สมัครใจ ยาเสพติด คุณครูเออ่านให้เด็กๆฟังแล้วนะคะ เด็กๆเขียนคำอ่านให้ถูกต้องด้วยค่ะ ต่อไปหน้าที่ ยี่สิบหก นะคะ จงเขียนคำศัพท์จากคำอ่านที่กำหนดให้ค่ะ คุณครูให้คำอ่านมานะคะ ให้เด็กๆเขียนคำศัพท์ให้ถูกต้องค่ะ นี่คืองานที่เด็กๆจะต้องทำในวันนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ ทำใบงานเสร็จแล้ว ระบายสีให้สวยๆด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูเอก็ขอจบการสอนออนไลน์เพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย